สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะทีมงาน Dr. Hydraulic นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับวิธีการถอดปั๊มเวนปั๊มนะคะ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการไฮดรอลิกมานานมากแล้วนะคะ นั่นก็คือช่างหนึ่งค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่จะนำเสนออะไรคะ
วันนี้เราจะมานำเสนอไอ้ถอด ขั้นตอนถอดประกอบเวียนปั๊ม E20 นะครับ และก็จะเป็นการ ตรวจเช็คภายในที่ปั๊มของลูกค้าส่งมาซ่อม
ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าในการทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อวัตถุประสงค์สำหรับให้พนักงานหรือคนที่เกี่ยวข้อง รู้วิธีการถอดที่ถูกต้องนะคะของ
เวียนปั๊ม V20
เวทปั๊มนี้นะคะ
อันดับแรก ที่สินค้าเรารับมาจากลูกค้าเสร็จเราต้องก่อนถอดประกอบเราต้องมาดูทิศทางการหมุนก่อนเหมือนอย่างปั๊มลูกนี้ก็คือ ลูกศรชี้ตามเข็มนาฬิกาก็คือปั๊มลูกนี้จะเป็นหมุนขวาครับ เบื้องต้นนะครับตอนนี้ถ้าเราถอดออกมาเสร็จปุ๊บเราจะมาดูความเสียหายของปั๊มก็คือ1เบื้องต้นเราจะมาดูเพจฝาหลัง เนี่ยสภาพเพจฝาหลังปั๊มลูกนี้ก็คือมีการสึกหรอภายใน สาเหตุหลักๆตอนนี้ก็คือมาเกิดจากไอ ช่วงสตาร์ทน้ำไม่ได้กรอกน้ำมันเข้าก็เลยทำให้เกิดเป็นรอย ส่วนชุดโรเตอร์ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นรอยเหมือนกัน ครับ หลักๆก็คือสาเหตุ อย่างในลักษณะการเสียหายอย่างนี้ก็คือเกิดจากการที่ลูกค้าสตาร์ทครั้งแรก ไม่เปิดน้ำมันไฮดรอลิก ก็เลย ทำให้เสียหายทั้งหมด ครับในลักษณะนี้ ส่วน ไอสินค้าตัวที่ดีกับไม่ดีมันจะต่างกัน ก็คือ ชุดโรเตอร์เนี่ยถ้าสึกหรอมากจะใช้งานไม่ได้และแก้ไขไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่
อืมค่ะ
แล้วส่วนไอ้ชุดนี้ ฝาหลังที่เป็นรอย มันก็เสียหายมากก็คือแก้ไขอะไรไม่ได้เลยครับ
ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าชิ้นส่วนที่ดีกับชิ้นส่วนที่เสียหายนั้นนะคะ มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
สินค้าที่เราถอดมาแล้วก็คือฝั่ง ซ้ายมือ ก็คือเป็นสินค้าตัวที่มีปัญหาส่วนในสินค้าที่ดีเนี่ย หน้าสัมผัสจะไม่มีรอย ครับ แล้วส่วนไอ เราจะดูตรงไอใบเวนสันใบเวนเนี่ย ก็ยังปกติอยู่แต่ไอสันไอด้านนอกอ่ะจะมีปัญหาครับ ต่อไปก็เป็นไอชุดฝาหน้าเพจฝาหน้า ของไอตัวมีปัญหานี่ก็คือ เป็นรอยสึกหรอจากไอ การทำงานครั้งแรกที่สตาร์ทเครื่องแล้วไม่เปิดไอ น้ำมันไอบอลวาล์วน้ำมันไฮดรอลิกครับ ส่วนในตัวดีก็ผิวจะมันเงาครับ ส่วนไอฝาหลังไอ ตัวที่มีปัญหาก็คือจะเป็น รอยสึกลึกครับส่วนในตัวดีก็ มันเงาปกติครับ ก็ครับต่อไปเป็นการขั้นตอนที่จะประกอบโรเตอร์กับใบเวนเข้าไปกับไอชุดฝาหน้านะครับใบเวนของเราเนี่ยมันจะมีสองเหลี่ยมก็คือ ด้านหน้าตัดตรง กับด้านมุมโค้ง ให้เอาด้านมุมโค้งออกมาด้านนอกเสมอ ครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ผิด เวลาไปใช้งานจะเกิดเสียงดัง ส่วนต่อไปขั้นตอนที่ว่าใส่ ลิง ก็คือทิศทางการหมุนก็คือให้ดูที่ลูกศรถ้าลูกศรชี้ไปในลักษณะนี้แล้วก็หมุนเพลาไปถ้าเป็นตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนขวาแต่ถ้า เราต้องการหมุนซ้ายก็แค่พลิกลิงมาให้เป็นทวนเข็มนาฬิกาครับแต่เบื้องต้นของเราจะประกอบเป็นหมุนขวาก่อน ไอชุดลิงเนี้ยมันก็จะมีไอ สลักล็อกไว้ของมัน แล้วก็ใส่ฝาหลัง แล้วเราก็จะใส่โอลิงระหว่างฝาหน้าฝาหลังแล้วก็ใส่สปริง ขั้นตอนประกอบเวียนปั๊ม เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทดลองหมุนดูเพลา ต่อไปขายของ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราได้สอนวิธีการถอดและประกอบเวทปั๊ม E20 ไปแล้วนะคะซึ่งเรามีขายหลายรุ่นหลายขนาดนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ติดตามสอบถามมาได้นะคะ ในเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ หรือว่า จะตามเพจ Dr. Hydraulic นะคะ ซึ่งเราก็เปิด EP นี้ EP แรกนะคะ ยังไงรบกวนติดตามเราด้วยนะคะ Subscribe เราด้วยนะคะ
ครับวันนี้จบ
สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ